พาท่านผู้ชมมายังสระว่ายน้ำสำหรับเด็กที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่คิดว่าอยากให้เด็กของท่าน มาฝึกว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะมาฝึกกันที่ไหนนะครับ ที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำสำหรับ ฝึกให้เด็กว่ายน้ำหรือว่าได้ลองสัมผัสกับน้ำได้ณที่แห่งนี้นะ ปกติ ในวันหยุดหรือว่าช่วงปิดเทอมสระแห่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยเด็กๆเต็มจริงๆนะฮะ เด็กผู้หญิงก็จะใส่ชุดสีชมพูเต็มไปหมดนะ ไฮไลท์ของสระเด็กที่นี่ก็คือ ภาพโมเสกเป็นคาวบอยนั่งบนวัวกระทิงนะ ก็ถือว่าเป็นโมเสกที่สวยงามนะ แล้วก็สระแห่งนี้ก็จะมีอยู่สองส่วนนะ คือส่วนที่เป็นสีฟ้าจางๆก็จะตื้นมากนะ ก็จะมีห้องน้ำชายหญิงแยกกันนะ แล้วก็จะมีฝักบัวสำหรับ ล้างตัวก่อนที่จะลงสระนะ ก็ในสระก็จะมี พื้นที่อยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นสีฟ้าอ่อนนี้ก็ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ตื้นที่สุดนะครับ ก็คือเด็กยืนได้ก็ไม่จมแล้วนะ แล้วก็ลักษณะของขอบสระก็จะโค้งไปอย่างนี้นะ แล้วก็ระหว่างช่วงต่อของสระที่มีส่วนที่ตื้นแล้วก็ลึกลงไปก็จะเป็นส่วนที่นั่งอยู่ได้นะ ก็จะสังเกตเห็นว่าแยกระหว่างส่วน ที่ลึกแล้วก็ส่วนที่ตื้นนะ ก็จะมีพื้นที่มีสีที่แตกต่างกันนะ ก็จะมีสไลเดอร์เป็นรูปปลาวาฬอยู่อันหนึ่งนะ ก็เหมาะสำหรับ คนที่จะมาฝึกว่ายน้ำนะ คือฝึกพอเป็นได้นิดหน่อยก็จะ เข้าไปยังสระใหญ่ที่อยู่ด้านโน้นนะ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่สำหรับพักคอยหรือว่านั่งทานอาหารกันนะ ปกติก็จะมีอาหารและเครื่องดื่ม แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีนะ เพราะว่าคนมาใช้บริการที่นี่น้อยมากนะ ก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะ สระว่ายน้ำสำหรับเด็ก ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะ
ของคุณครู
นี่ระเบิดน้ำให้กับปลาฉลาม
เขาไว้อย่างนี้ เขาไว้ตรง
อันนี้ครอบครัวของน้อง เทพายกับน้องเพชรกล้านะครับน้องเทพายอายุแค่สองขวบกว่านะครับ
ตรงท้อง
ก็พามาเล่นสระที่นี่เป็นวันแรกนะครับ
แล้วจะลอย ลองดูสิลองดูที่ไว้ตรงท้อง
<laughs> เพทายสองขวบกว่าแล้วคร
แล้วว่ายได้เลยัฉีกขาได้เลยไว้ตรงท้อง
บประมาณสองขวบสามเดือนแล
ไป้
ว
ไว้เลยฉีกขาอ่าเห็นไหม
วันนี้พามาเล่นน้ำที่มอแม่โจ้
เห็นไหมมันไม่จมเห็นไหม
พี่เพชรกล้าเจ็ดขวบแล้ว
ทำตัวเอียงสิทำตัวเหมือนลอยน้ำแบบไม่ต้อง เหมือนว่ายน้ำไม่ขึ้นสิ ไว้ตรงท้องไว้ตรงท้อง
ระเบิดน้ำ
เฮ้ยดูสิดูสิดูเฉย
ถ้าไม่ได้สมัครสมาชิกเด็กๆก็จะจ่าย สามสิบบาทนะผู้ใหญ่ก็ จ่ายคนละ ห้าสิบบาทนะ แต่ว่าถ้าสมัครสมาชิกก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการลงสระในแต่ละครั้งเลยนะ
ชิลขนาด
บรรยากาศของสระแห่งนี้คลิปหน้าจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันอย่างเต็มอิ่มนะ คลิปนี้ ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะฮะ ตอนท้ายคลิปก็จะเป็นไฮไลท์โดยรวมของสระว่ายน้ำที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้นะครับคลิปหน้าจะนำเอาบรรยากาศที่สนุกสนานและผู้คน มาใช้บริการกันที่นี่ให้อีกคลิปหนึ่งนะฮะก็คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ